มันสลับ burn มาใช้กับ ulti ไง ไม่ให้มัน burn โกงเกินนะเหี้ย เบื่อหมูล็อกจังเลย สกิลรั่วมา เออ กูจะโหดโคตรแบช I'm a basher
เอ้ย
I'm basher เฮ้ยคอกอยู่ข้างหลัง
มึงหลอนอะไรเนี่ย ฉันเอาคอกเนี่ย
อุ้ยอุ้ยติดแบชนะติดแบชนะหนู
อุ้ยเฮียทีเดียวไอ้สัตว์
เอาสวอเกอร์ เอาโดนเฉยเลย
เอวอเกอร์มา เฮ้ยช่วยมันช่วยมัน
เออไปช่วยแทงไปช่วยแทงไปช่วยแทง ไอ้เหี้ยหม้อมา โอเคกูตัดไฟหม้อให้ด้วย โอ้โหสวยเลย
สวย
โอ้โหสุดยอด
เฮียอินวอเกอร์แม่งเข้มว่ะสัตว์
เออของจริง ฮะ
ก่อนไปยังจะชาร์จคีบกูอีกสัตว์
ก่อนจะลายังหันหน้ามาโบกมือไม่เคยได้ยินเลย
อ๋อแล้วมึงชาร์จคีบก่อน
กูไม่ตีด้วยกูให้อินโวกไอ้เหี้ยกูแบบเดินบล็อกอะ body block อะ
I'm coming, I'm coming, I'm TP.
สวย fucking nice fucking nice สวย
ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่หมายความว่ามีมึงในตำแหน่ง carry กับมีมึงในตำแหน่ง mid lane ไง
เอาเหรอ
กูไม่ได้หมายแบบนั้นไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ อุ้ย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  เย้บอย เฮ้ย เฮ้ยมึงไม่ติดแบดหน่อยอ่ะ ไอ้เหี้ย นี่กระแทกไปดิกระแทกครับรู้จักเปล่ากระแทกอ่ะรู้จักเปล่าโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้โหหมดทีมครับผม
โหมาสับสนุกเลย
อยู่นี่แล้วนี่
อ๋อไอตัวเงินนะ เงินตัวทอง แล้ว ไม่รอให้มัน
<laughs>
เราวิ่งมาถึงแล้วเราค่อยกดไม่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไล่สุด สุดล่าฟ้าเหลืองไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นยิ่งกว่ากูอีกกูบอกให้มันเก่งกว่ากูนะเนี่ยไอ้เหี้ยอินโวตัวเนี้ย
อ่ะ กลับกูไม่ปั๊มให้ นี่หรอ
Coming.
Coming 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 โอ้ยเหี้ยแม่งเด้งเป็นลูกชิ้นเลยสัส โอ้ โหเหี้ย เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอ อุ้ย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  โอ้ย เหี้ยช่วยไม่ได้วะ
เฮ้ย
กูจุกอยู่กูจุกกูจุกกูจุก กูจุก กูจุก โอ้เหี้ยเอ้ยกูพุ่งสู้มันไม่ได้วะ <laughs> หน้าหงายเหี้ย
โอ้โหแม่งจับคา BKB พ่อง
เหี้ยอนันตปัตเยวะ อนันตปัตเย เฮ้ยไอ้หนุ่มใจเย็นดิ โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย เอ้าเหี้ยกูน่าจะเข้ากับเพื่อน โอ้โหเอาเรื่องจัดไอ้เหี้ย ผมหลุดเร็วนะผมหลุดเร็วนะตัวผมลื่นนะ ตัวผมลื่นนะ
เหมือนว่าผมลื่น
Nice.
โอ้โหไฟหลวงปู่เข็มไอสัตว์ตาย ตาย
หลวงปู่เข็มเฮ้ยตายหมดไอ้เหี้ย
โอ้โห
หลวงปู่จืด
ผมหลุดเร็วนะพี่ไพมอลพี่ไพมอลใจทำใจดีๆนะพี่ไพมอลนะ ไอ้สัตว์ พี่ไพมอลเขา BKB เลยไอ้เหี้ย เอาจากกิโลไปแดก นี่ไงนี่ไงฟันรัวๆตัวละลันโอ้โหหลวงปู่เข็มมาอีกเส้นหนึ่ง เฮ้ยมันยกได้
ไอ้เหี้ยมันมาเอากูไอ้สัส
อุ้ยเพื่อนมึงโลตัสให้
เอามาก่อนเอามาก่อนไอ้เหี้ย
บีกูแบบห้าวไอ้สัส มันโลตัสอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออ ดี
อุ้ย
งั้นโลตัสคาฟูเลยไม่สนน่ะกูไปล่างแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย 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 อุ้ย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  แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร เข้าไป ไม่ต้องออกมา โอ้ อุ้ยบีบีครับบีบีครับผมบีบีครับผมตึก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  เอาวะ
Easy ได้อีกเกมไหมเพื่อน
ได้
อะไรนะ
ได้
เออ